ผู้น้อยเนี่ย มีโยมมาถามประจำเพราะว่าคนที่มารับเรือเนี่ยขอโทษนะขอพูดเรื่องนี้หน่อย มีทั้งเจ้ามือหวยและคนซื้อหวย เออมานั่งคู่กันเนี่ยอาตมาเจอว่าโยมทำอะไรรับหวย ไอ้นี่ซื้อหวย แล้วเขาก็ถามว่าแล้วแม่ตะเคียนทองจะไปช่วยใครเออเป็นปัญหาไหมฮะ เป็นปัญหามากเลยเพราะฉะนั้นอาตมาก็ ก็ตอบได้เลยฮะ คือการที่เรามาซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เนี่ยมันเหมือนเป็นการใช้หนี้กัน ก็เลยบอกคนเจ้ามือนะบอกว่าเราก็อธิษฐานใจเลยวันที่เรารับหวยนะ ก็บอกว่าวันนี้เนี่ยเราจะ รับหวยรับอะไรก็ให้บอกอธิษฐานใจเลยว่าถ้าใครเคยเป็นหนี้มาเราในในอดีตเนี่ย ใครเคยเป็นหนี้เราในอดีตให้มาซื้อเลย พวกเป็นหนี้ต้องเอาเงินมาใช้หนี้เราใช่ไหมฮะคนซื้อไม่ถูก เพราะเขามาใช้หนี้และไอ้คนที่ซื้อนี่ก็บอกเหมือนกันว่า เราจะตั้งใจจะซื้อหวยวันเนี้ย ถ้าเกิดเจ้ามือคนนี้มันเคยเป็นหนี้เรามาเนี่ยขอให้ใช้หนี้เราในงวดนี้แหละ ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่า เราซื้อไม่ถูกแสดงว่าเราใช้หนี้เจ้ามือไงจริงไหมเนี่ยเราคิดงี้สบายใจนะแต่คนคิดไม่เป็นมันก็กลุ้มอย่างเดียวไง เราคิดเลยฮะตั้งจิตอธิษฐานเลยเราจะสมมุติเราจะเป็นเจ้ามือหวยเนี่ย บอกว่าวันนี้เราจะรับหวยนะ ถ้าเกิดว่าใครเคยเป็นหนี้เราในอดีตก็ให้มาซื้อหวยเราเนี่ยเรามาใช้หนี้เราวันนี้แหละไอ้เจ้ามือนั้นรับปุ๊บงวดนี้ออกมา ไม่เสียอะไรเลยเพราะ ลูกหนี้ในอดีตมันมาใช้ เราในชาตินี้ไง อ่าแล้วคนที่เป็นคนที่คนซื้อก็อธิษฐานใจอีกว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อหวยกับ เจ้ามือคนนี้เขาเคยเป็นหนี้เราในอดีตก็ขอให้ถูกเลยเอามาใช้หนี้เรางวดนี้นะเนี่ยมันเป็นการใช้หนี้กัน ระหว่างเรากับเขาไงใช่ไหมฮะถ้าเราทำใจอย่างนี้เราก็ไม่กลุ้ม แต่บางคนไม่ใช่ซื้ออย่าต้องให้ถูกอย่างเดียวอย่าเอาอย่างเดียวนะ มันแน่ซะเมื่อไหร่ล่ะเกิดเราเป็นหนี้เขาอยู่ล่ะ เรากลับต้องไปใช้หนี้เขานะฮะเนี่ยอาตมาพูดให้ฟังอย่างนี้ ก็ยังซื้ออยู่นะยี่สิบกว่างวดใช้หนี้เขามามันก็ยัง อ่า แสดงว่าเราก็เต็มใจ เต็มใจว่าเราจะใช้หนี้เขาแล้วจะไปว่าเขาได้ไงใช่ไหมมันคนละหมัดอ่ะเนี่ยนะคนละหมัดสวนกันไหมเนี่ยใครดีใครอยู่อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะนักจะเป็นนักเล่นเนี่ยอย่าไป อย่าไปวิตกครับ อาตมาเนี่ยบางคนไปลือว่ามาวัดผู้น้อยถูกหวยเยอะบอกว่าหลวงพ่อให้หวยไม่เคยให้หวยใคร เพราะอาตมาไม่นิยมเรื่องหวย
หลวงพ่อเขาเขาจ้องหลวงพ่อเล่านิทาน
ไม่เคยให้หวยใครนะกล้าพูดได้เลยไม่เคยให้หวยใครเพราะว่า ถ้าเราไปให้หวยเขาเนี่ยสมมุติว่า สิบงวดเนี่ยไปถูกสักสองงวดเขาก็ดีใจหลวงพ่อหลวงพ่อ แต่ถ้าไปผิดสักเก้างวดมันก็ไม่มาวัดนะ แล้วกลับเจอหน้าหลวงพ่อให้ผมมาแล้วผิดตลอดเลย แล้วเราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนหลวงปู่แบนเนี่ยสอนอาตมาเลยฮะ หลวงปู่แบนกับหลวงพ่อเปรี้ยเนี่ยเขาดังคู่กัน หลวงพ่อเปรี้ยอยู่วัด อยู่ทางชอนทันเลศเนี่ยออกจากหนองม่วงไปหลวงปู่เล่าให้ฟัง มาหาหลวงปู่หลวงปู่ไม่ได้ให้หวยแต่หลวงพ่อเปรี้ยก็ให้หวยถูก ไม่รู้กี่งวด สิบกว่างวดมันถูกอ่ะ และอีกพันกว่างวดก็ไม่ถูกเลย ตอนที่ถูกก็หลวงพ่อเปรี้ยหลวงพ่อเปรี้ยนะพอผิดก็ไอ้เปรี้ยเรียก มันไม่นับถือกระทั่งพระนะก็ทำให้เขาเสียหายเสียทรัพย์ใช่ไหม เขาจะไปนับถือได้ยังไงเพราะนั้นอาตมาก็เลยจำไว้เลยว่าจะไม่ให้หวยใครเด็ดขาดในชาตินี้ เพราะตัวเองในอยู่มาเนี่ยสิบเจ็ดปีเข้าปีที่สิบแปด นึกในใจมาทุกงวดไม่เคยถูกเลย แล้วจะไปให้ใครได้ เพราะฉะนั้นเป็นบุญของโยมเองเชื่อฉันนะ ที่โยมมาวัดเนี่ยมันเป็นบุญเก่าของเราอย่างที่อาตมาเคยพูด เราก็ไปทวงหนี้เขาได้มาใช่ไหมแต่มันเป็นหนี้ ในภพภูมิที่แล้วในอดีต เขาก็ใช้หนี้เรามานะตรงนี้ไม่ไม่ต้องเป็นทุกข์อย่างระหว่างเจ้ามือมารับเรือไป และไอ้คนแทงก็มารับเรือไปต่างคนต่างอธิษฐานเนี่ยใช่ไหมมันเป็นเรื่องของการใช้หนี้กันนะเพราะนั้นไม่ต้องเป็นทุกข์โยมนะ